สวัสดีค่ะพบกับมิ้นอีกแล้วนะคะ อยู่ที่เพจ Ford Promotion ผู้จัดการมิ้นนะคะ อยู่ที่ Ford X สีลมค่ะ อยู่ใจกลางกรุงเทพเลย ซึ่งถ้ามองไปด้านหลังก็จะเห็นตึกมหานครนู่นเลยนะคะ แน่นอนว่าเราอยู่ใจกลางกรุงเทพแต่ว่าก็คือมีบริการส่งรถทั่วประเทศอยู่แล้วค่ะ มารีวิวเจ้าคันนี้เลยนะคะ จะเป็นตัวใหม่ Everest Next Gen นะคะ รุ่น Trend นั่นเองราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 1,334,000 บาทนะคะ แต่ว่าคันนี้เป็นสีขาวมุกนะคะ เพิ่มอีก 12,000 บาทนะคะ รวมในราคารถนะ อ่ะ หลักๆ เดี๋ยวมิ้นมารีวิวให้ดูคร่าวๆรอบตัวรถนะคะ มาดูกันที่กระจังหน้าเลยค่ะ ส่วนกระจังหน้าของเขาจะเป็นโฉมแบบนี้เลยนะคะ เป็นแบบโครเมียมนะคะ ในรุ่นเทรนนะคะ ตัวไฟของเขาเป็นไฟ LED แล้วนะคะ ที่ด้านข้างนะคะ ส่วนไฟกลางตรงนี้ก็จะเป็นไฟแบบฮาโลเจนนะคะ มีเซ็นเซอร์มาให้แล้วนะคะ ทั้งด้านหน้านะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ เห็นไหมคะว่าราคาประหยัดก็ได้รถที่ฟังก์ชันค่อนข้างครบครันเหมือนกันเนาะพี่ๆ อ่ะเดี๋ยวมิ้นพามาดูแม็กยางนะคะ แม็กยางของเขานะคะ ซีรีส์จะอยู่ที่ 255/65 R18 ก็คือถ้าเป็นรุ่นเทรนตัวนี้ค่ะ แม็กของเขาจะอยู่ที่ขอบ 18 นะคะ ลายล้อแม็กจะเป็นลายนี้เลย หรือพี่ๆที่อยากจะแบบว่าไปเปลี่ยน ล้อแม็กยางเราสามารถทำให้ได้นะคะ ก็คือทำให้ได้เลย จะเปลี่ยนเอาแบบไซส์ขนาด 20 22 นะคะออฟเซ็ตลบ 20 หรือว่าลบ 44 ก็คือทำได้หมดนะคะ อยู่ที่ว่าพี่ชอบแบบไหนนั่นเองนะคะ ก็คือแต่งได้ ส่วนรถของพี่ปราโมทนี่ก็คือขอเดิมๆนะคะ ไม่แต่งอะไรนะ แบบขอใช้งานแบบเดิมๆเนาะ อ่ะเดี๋ยวมาดูด้านข้างของเขาก็นะคะ ก็คือติดคำว่าเทอร์โบนะคะคันนี้มิ้น แจ้งนิดหนึ่งคันนี้ค่ะ แรงม้าของเขาจะให้อยู่ที่ 170 แรงม้า 405 แรงบิดนั่นเองนะคะ ก็ค่อนข้างแรงอยู่นะคะ เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบแล้ว กระจกมองข้างไฟเลี้ยวมีมาให้แล้วนะคะ กระจกไฟฟ้านะคะ รุ่นนี้ เป็นแบบ smart keyless เหมือนกันนะคะคันนี้ ด้านข้างมีมาให้แบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวมิ้นพามาดู ด้านในตัวรถค่ะนะคะ ก็หน้าจอของเขา Next Gen ทุกรุ่นนะคะ แน่นอนว่าหน้าจอ Sync 4A นะคะ เชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android ได้อยู่แล้วนะคะ ขนาดที่เขาให้มานะคะเป็นที่ 10 นิ้วนะคะ ตัวเริ่มต้น แล้วก็ถ้าเป็นตัวท็อปจะอยู่ที่ 12 นิ้ว ส่วนตัวจอหน้าปัดนะคะของเขาจะให้มาที่ 10 8 นิ้วนั่นเองนะคะเนาะ อันนี้ก็คือระบบขับขี่ของเขานะคะ เป็น รุ่นเทรนเนี่ยได้ในเรื่องของเบรกมือไฟฟ้าแล้วนะคะ อันนี้ก็คือเป็นด้ามเกียร์ของเขาเนาะยังหุ้มอยู่นะคะ มีแท่นชาร์จ wireless charge นะคะ หรือที่เสียบ USB ก็มีให้นะคะพี่ๆ อุ๊ยคุ้มมากๆเลยนะคะ ได้เบาะหนังแล้วนะคะสำหรับตัวเทรนสำหรับพี่ๆที่มองหาอยู่แบบกำลังลังเลระหว่างตัวสปอร์ตดีไหมหรือจะเป็นตัวท็อปดี มิ้นมองว่าตัวเทรนก็ไม่ได้น่าเกลียดเลยนะคะ แบบราคาก็สบายกระเป๋าด้วย ราคาเริ่มต้นที่1,334,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ก็ได้ออปชั่นแบบนี้แล้ว จริงๆ ราคาแบบจับต้องได้จริงๆนะคะ พี่ๆ แล้วขับดีด้วยนะคะ ถ้าหากว่าใครที่แบบว่าไม่ได้เน้นฟังก์ชันเยอะอะไรนะคะ ออกรุ่นนี้ก็โอเคเลย เดี๋ยวมาดูด้านท้ายกันนะคะ ด้านท้ายของเขานะคะ จะเป็นแบบมันไม่ได้ขึ้นเป็นแบบเปิดไฟฟ้าเหมือนกันนะคะ ก็เปิดไปแล้วนี่แบบนี้ ตัวค้ำโช้คฝาท้ายนะคะ แต่ว่าเบาะหลังของเขาถ้าเป็นตัวเทรนเนาะไม่ได้แบบพับไฟฟ้าเหมือนตัวท็อปพี่ๆเขานั่นเอง เพราะว่าตัวท็อปพี่ๆของเขาจะเป็นที่เปิดไฟฟ้าจะอยู่ด้านนี้นะคะ แต่ว่าอันนี้มันจะต้องพับจากด้านในนั่นเองนะคะ อันนี้ด้านหลังของเขานะคะ ใส่พวกแม่แรงต่างๆเนาะ เบาะเขาค่อนข้างกว้างขวางนะคะ ส่วนจะปิดก็ดึงลงค่ะ ปิดนะคะ แบบนี้ ตัวนี้ มีคำว่าเอเวอเรสต์มาให้แบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นกล้องมองท้ายรถนะคะ เวลาที่พี่ๆถอยจอดหรืออะไรก็แล้วแต่ก็จะมีกล้องมองท้ายมาให้แล้วนะคะสำหรับตัวเริ่มต้นนั่นเอง แล้วก็จะตามมาด้วยเซ็นเซอร์ 4 จุดแบบนี้นะคะ ก็คือมีมาให้แล้ว ฝ่ายท้ายก็จะเป็นรูปลักษณ์แบบนี้เลย สวยงามนะ จริงๆราคาก็เบาด้วยเนาะไม่แพงมากนะคะ 1,300,000 กว่าบาท ดีมากๆเลยค่ะรุ่นนี้ มาดูเบาะผู้โดยสารกันนะคะ นี่ ค่อนข้างกว้างขวางนะคะ เดี๋ยวมิ้นจะลองขึ้นไปนั่งเนาะตรงนี้เดี๋ยวลองให้ดูนะคะ จริงๆมิ้นเป็นคนตัวเล็กแหละ ก็นั่งสบายนะคะพี่นี่แบบนี้ ไม่ได้อึดอัดอะไร นั่งกัน5 6 7 คนสบายเลยค่ะ และนี่กระจกของเขานะคะ เปิดล็อกไฟฟ้านะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นแบบที่เปิดแบบใหม่เนาะสำหรับตัวเจ้า Next Gen ทุกรุ่นนะคะ ตัวเปิดประตูของเขาก็จะแบบบีบ แล้วก็เปิดเข้าเปิดออกอย่างนี้นะคะ ห้องโถงมีแอร์ให้นะคะ กล้องลองมาดูก็ได้ค่ะ ตัวนี้จะมีแอร์มาให้แล้วนะคะ แอร์ช่องผู้โดยสารนะคะ ทั้งด้านหลังนะคะ เห็นไหมเอ่ย นี่ แล้วก็จะมีช่องเสียบไฟอยู่ที่ด้านล่างนะคะ ตรงนี้ ตัวนี้จะเป็นช่องเสียบไฟ 12 โวลต์นั่นเองนะคะ แล้วก็เป็นโหมดปรับ พัดลมแอร์ตรงนี้นะคะ มีให้ วิทยุเครื่องเสียงอะไรมีให้ แต่ว่าคันนี้ไม่ได้มีซันรูฟนะคะซันรูฟจะมีเฉพาะตัวท็อป 4x2 และ 4x4 นะคะพี่ๆ เนาะ ถ้าใครอยากได้รถก็ มีรถส่งมอบเลยนะคะสำหรับรุ่นเทรนนะคะ แล้วก็ตัวท็อป 4x2 เนาะ อันนี้ก็คือมีรถให้พี่ๆเลยนะคะ ด้านในภายในตรงเกียร์พวงมาลัยก็ลองเข้ามาดูนะคะ เป็นแบบนี้ค่ะสำหรับรุ่นเทรนนะคะ นี่มีระบบไฟเปิดปิดแบบอัตโนมัติมาให้อยู่แล้วนะคะ ปุ่มโหมดต่างๆนะคะ ตรงนี้ก็เป็นโหมดปรับเพิ่มลดแสงตัวที่หน้าจอเรือนไมล์นี่เอง อุ้ยออกรุ่นนี้ก็โอเคแล้วค่ะพี่ๆนะคะ มีฟังก์ชันค่อนข้างครบแค่ไม่ได้แบบว่า ในเรื่องของระบบความปลอดภัยที่มีเหมือนตัวท็อปไม่ได้ใส่มาให้นั่นเองนะคะ แต่ถ้าใครอยากได้ก็ดูเป็นตัวท็อปไปเลยก็ได้ค่ะ4x2 ราคาอยู่ที่ 1,704,000 ตัวนั้นนะคะ อ่ะมินก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับตัวเจ้า Everest Trend ค่ะ คันนี้นะคะ นี่ มีส่งมอบทุกสีนะคะ ตอนนี้มีแล้วนะคะสำหรับตัวเทรนแล้วก็ตัวท็อป4x2 สำหรับ4x4 ก็มีทยอยมาเรื่อยๆนะคะเนาะ รุ่นนี้ขายดีเหมือนกันนะคะ ลูกค้าออกค่อนข้างเยอะเลยมินก็ฝากไว้ด้วยนะคะแคมเปญจะดาวมากดาวน้อยนะคะ หรือว่าดอกเบี้ยต่ำดอกเบี้ยพิเศษ พี่ๆทักมาได้เลยค่ะ แล้วก็ถ้าหากว่าออกในนามบริษัทมิ้นมีเงื่อนไขพิเศษให้พี่ๆนั่นเองนะคะ วันนี้ก็ต้องลาไปแล้วจริงๆค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะกับเจ้า Everest Trend